เนี่ยผลรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวเราไป ช่วยกันนะ อ่ะ มา อ่ะอดัม เอา ทำเร็วๆให้หนึ่งล้าน จัดไป หนึ่งล้านหัวกระบาลนะครับ
ก็ได้ ก็มันต้นฝรั่งฝรั่งนั่นไปไหน
เออ
เขาถือจนมันกินจนหมดเลย แต่เงินมันหลายอยู่แล้ว ก็สี่บอกมันจะรวยเนาะ ฝรั่งเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ถือแตะขวดน้ำไง
เออ
มันบดถิ่มเนี่ย
อ่ะ
ทำไมไม่ถิ่มเลยวะ
เขาจิบเขาจิบเอาครับ
เออ
เขาไม่กินแบบคนไทย
เดี๋ยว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 
คนไทยนี่กินเอือกเดียวหมดเลย ใช่ฝรั่งเขาจะจิบบ่อยๆ กินทีละหน่อยทีละหน่อย
เวลาเขาไปเที่ยวอะไรเขาถือขวดน้ำถือไง
อ่า คือมันเป็นวิธีกินที่ถูกต้องครับการจิบน้ำจะกินทีเดียวให้หมด แต่คนไทยเรากินผิดวิธีนะ ฝรั่งเขากินถูกวิธี
มาตรฐานมาตรฐาน
อ๋อ
ตอนนั้นให้ถ่ายคลิป
อ๋อ
ลงเลยว่าปี
เลย
อ๋อ
เช้านี้
ล่มไหนนี่ล่มไหนนี่ ล่มดิ
โอ้ยจังเป็น
มันสีล่ม โอ้ปลาดำนี่เลี้ยงไม่ทันนะเนี่ยปลาดำเนี่ย โอ้ยปลาดำเนี่ย
เอาพี่น้องเอา
ยังใหม่เลยพี่ผมต่อ
โอ้โหจะล้มนะนี่ปลาดำเลี้ยงไงเนี่ย มาทางนี้เอาไปทางโน้นบ่
เนี่ยเนี่ยต่อนี้ให้มันเสมอกัน
ตอนนี้บ่ อ่าโอเค เอาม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 า
ช่างดำก็เลี้ยง
อืม
ช่างดำก็เลี้ยง
ไป
ปลาดำดาวปลาดำเลี้ยงช้า
หมดยังพี่โดนนะพี่ต่อ
หมดละ สูงไปสูงไป สูงไป
ไปทำงานกับคนรู้ใจเนี่ยมันคล่องแคล่วกันเนาะ
อืม รู้ใจอีก
มองหาว่าไปไหนมามาคล่องแคล่วแต่หาหน้าไปเจอเลยเอ๊ะ อันนี้เรียงยังไงหล่นแล้วเนี่ยหล่นแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอ้เก่าเลยเนี่ย
เทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทาง
โอ้พี่สุเทพมันน่าจะมาตั้งนาน
สว่างมีปู่นำพา ให้ลูกก้าว
มาแต่โอ้แย่งแข่งขัน
ปัญหา แรงศรัทธาลูกจึงมา
เหนื่อยเนี่ย
โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห ไวมากเลย อ่ะ อะไรเนี่ยโอ้โห แต่ดำแกล้งลุงพันธุ์ซะแล้ว
ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ
อ๋อทางโน้นเราก็ โอ้ กองใหญ่เลยนะครับผม
ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมาร
กองใหญ่ เออลือบาล่านะครับ ใช้เวลาขนไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ไวมาก
ปู่จ๋า ลูกมาแล้วจำปาดง
โอ้ โอ้โห นี่ครับพลังมด พลังมดของเรานี่สุดยอดเลย อันนี้ก็โอ้ สูญเสียพลังงานไปเยอะเลยหิวส้มตำนะครับตำส้มตำใหญ่เลยครับตอนนี้
ส้มตำกุ้งสด
อืม
ส้มตำกุ้งสดแซ่บไหม
อืม
ดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงดินนี้
กุ้งลวกก็ได้
อ่ะตำกุ้งสด ตำกุ้งสด
ครับ
รมีองค์ปู่นา
สวัสดีครับทุกท่านนะครับสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะครับ
อันนี้ก็
โอ้
ข้าวเพิ่มนะข้าวเพิ่มเพราะว่า
ครับ
คนเยอะ คนเยอะ คนเยอะ
เหมือนเหมือนเหมือนไปทำงานเลยเยอะๆแล้วก็เสร็จแล้วมารวมกันนะเนาะ
เออ
ลงแขกเขาเรียกลงแขก
เอาลงแขก
ลงแข่งนะ
ลงแขกลงแขกนะไม่
อ่ะสุเทพเป็นไงบ้างสุเทพ
อ่าไม่ได้ลงอ่าไม่ได้ลงไอ้ไทยนะ
นะครับ ลงไทย
โอ้ลงแขก <laughs>
เหงื่อแตกเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเปิดใจสุเทพหน่อย
เปิดใจอีกแล้ว
เปิดใจแล้ว
เปิดใจดู
เปิดใจดู เปิดเปิดใจเปิดใจสุเทพหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้
เหนื่อยครับเหนื่อยครับแต่ก็สนุกดีครับ
อ่าเห็น
เปิดใจหน่อย
ยังมีงานอีก
เห็นเห็นบรรยากาศวันนี้ไหมเห็นบรรยากาศวันนี้ไหม
ครับครับ
อ่า เอาเนี่ยเยอะแน่
โอ้
เปิดใจจนไม่รู้จะเปิดยังไงแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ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 
เออ นะ
พี่เทพบอก
ท่านครับ
เปิดใจจนไม่รู้จะเปิดยังไงต่อไปก็จะเป็นเปิดผ้านะ
นะ
ผมก็เขินกล้องนะเวลา
เออ ไม่จากจากจากที่ดูใน YouTube หรือว่าดูในในแบบนี้โอเคไหมเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนหรอกไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือนอ่ะแตกต่างแตกต่างตรงไหนแตกต่างตรงไหนอ่ะ
ถ้ามันสัมผัสมันจะ ตอนที่เห็นในคลิปมันก็นะครับมันก็ อบอุ่นอยู่นะครับพอมาสัมผัสเนี่ยนะครับนะ
อืม
อบอุ่นมันยิ่งกว่าในคลิปอีกนะครับนะ
เออ
ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปันกกอกนะคะ
แต่แต่ตอนแรกสุเทพบอกว่ามาปุ๊บ กลัวไม่มีใครคุยด้วยใช่ไหม เออใช่ไหม เอาแล้วฮะสุเทพฮะ
กลัวโดนทิ้งนะครับผม
นะ
อ่ะ เราไปดูกันนะ อ่ะเราไปดูในครัวดิ ในครัวเขาทำอะไรกัน
ที่ระวังนะคะผัดกุ้ง แล้วก็
ครัวเราทำอะไรกันเอ่ย
หนูนา
อ่ะ โอ้แม่ครัวแม่ครัวคนใหม่นะครับผม อ่า หนูนาพระอ่าหนูหนูนาอ่าแม่นมเปรี้ยวนะครับผมแม่ครัว แม่ครัวคนใหม่เป็นลูกมือเนาะ ช่วยกันนะครับผม
ครัวนี้จะมีใหม่เรื่อยๆนะคะ
เห็น
ใครทำอะไรเป็นก็จะให้คนนั้นทำ
ทำอะไรเนี่ย อ๋อผัดกะเพรากุ้งสด
บ้านๆแต่ว่า
อ่า
ขอผัดเป็น
กะเพรา กินกับข้าวสวย ข้าวสวยก็เอาข้าวออกเอาข้าวออกจากหม้อเนาะ อ่าเสียง ตะหลิวดังโป้งแป้งโป้งแป้งนะครับผมโอเคเนาะคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ
หมดเลยใช่ไหม หมดแล้วเหรอ
เอาสมาชิกเยอะแล้ว
พอแล้วเยอะแล้ว เออ
อ่าตามด้วยใส่อะไรฮะ
เออเวลาน่าจะเอาใจกันหน่อยเนอะอย่าแบบมากไปอายเขาทั่วโลกเนอะ
ไม่ ไม่ใส่อะไรซีอิ๊วขาว ไม่บางคนเขาทำไม่เป็นไง
มีซอสปรุงรส
อ่าซีอิ๊วขาวจัดลงไป
มีซอสปรุงรสไหม
ตามด้วย
อะไรนะ
อ่า
ซอสปรุงรสอ่ะ
เออนี่ไงเมกกี้นะเมกกี้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel แล้วก็ อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ในเครือของมนโอมโฮมซับไม่ว่าจะเป็น ที พี Skin ที พี Coffee ที พี Coco เสื้อของปู่ปาริจิตนาคราชนะครับสนใจก็สามารถทักทายมาได้ที่เบอร์เดียวกันนะครับหรือก๋วยเตี๋ยวเรือเรือเลอรสนะครับเพียงแค่ฉีกซองก็อร่อยนะครับ สนใจก็ติดต่อผ่านทางช่องของ ที ซี Channel ได้นะครับผม ศูนย์ หก สอง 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 หนึ่ง แปด แปด เก้า สอง และก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ สิบเอ็ด ที โอ อาร์ หนึ่ง เก้า หก เจ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับผม
ใส่ใจ